ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะให้เราปิดหน้าบ้านก่อนครับ โอเคโบเสาโบเสาโบเสา ด้านหน้าตอนนี้มีกิวหลายกิวเข้ามาครับเจอทอยโอ้ยทอยเยอะสุดแล้วมั้ง ทอยเหมือนจะขนทุกคนในหมู่บ้านกันมาหมดเลยอะ ตัดแลน มั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอเคเพื่อนบอกให้โบปิดหน้าบ้านก่อน ปิดหน้าบ้านก่อน กันตัวเติมกันตัวเติม กันตัวเติม โบละโบละโบละ ปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านก่อนปิดหน้าบ้านก่อน คือเขาว่าเติมได้เรื่อยๆไง โบอยู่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  โอเค โอ้ยไหนทายข้างล่างอย่างเยอะ ไหนทายนี่กิวอะไรวะทุกคน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโดนจี้ไม่มีแลน โอ้โหกิวหาอะไรวะเนี่ยหน้าบ้านกิวตุ๊กตา กิวรูปอะไรวะนั่นน่ะ ออกมาก่อน เดินในขึ้นมาบนก่อน โอ้กี่กิววะนั่นน่ะ เอาไหนไทยก่อนไหนไทยก่อนโบนี่ไงโบโบในดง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  ไหนไทยโดนโบอยู่ไหนไทยโดนโบอยู่ ไม่มีใครเคลียร์ได้แล้วอ่ะ โบไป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  โบไปโบไปโบไป โอ้โหดูอาชูจนได้กลับเข้ามาแล้วครับ โอเคครับมาแล้วครับเขาตั้งเสาอยู่เหมือนกันครับโอ้แล้วไนท์เขาเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ เพื่อนบอกว่าแรงอยู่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 ระวังระวังครับโอ้แล้วมองเดินขึ้นมาข้างหน้าครับล้มไปก่อน ตอนนี้เสายังไม่ชนกันนะครับ โอ้โหแรงอยู่นะเหมือนเพื่อนจะไปโดนแล้วชิ่งมาโดนเราครับ damage โบลิ่งแบดแรงอยู่ครับทางด้านโอเมก้า เรายังไม่เข้านะครับตอนนี้รอจังหวะกันอยู่แลกกันอยู่แลกกันอยู่แถว2แลกกันอยู่ ขึ้นแลนมาตัดแลนครับพยายามตัดแลนครับ ตัดแลนแล้วยังไงโอ้โหสวยครับตัดแลนแล้วไนท์เหมือนจะโดนเวทอยู่แล้วยังไงกันดั่มเข้าไปครับโอ้โหแล้วชนกันแล้ว ยังไงชนกันแล้ว โอ้ยแรงอยู่เหมือนกันแต่เหมือนเขาจะล้มก่อนครับ โอ้โหเขาล้มก่อนแล้วตอนนี้ไนท์หมดแล้วครับเหลือแค่โซนแถว2แล้วโฮลี่คอร์สไล่ไปครับ กัดแล้วครับแล้วตัดแลนทิ้งไปครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ โอ้จังหวะนิดเดียวนะเมื่อกี้เหมือนกับแลนขึ้นมาตัดหน้าก่อนครับ ต้องตั้งเสาต้องตั้งเสา โบแล้ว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  โบอยู่โบอยู่โบอยู่ หนัวกันมากครับตอนนี้ เฮ้ยไว้หมด โอเคครับตอนนี้เห็นโซนเขาแล้วครับขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดนึงนะ โอเคตอนนี้เราโบมาแล้วครับขยับค่อนข้างลึกนะ โบอยู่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  ทอยเหมือนจะเป็นคนขยับเข้าไปหาทางด้านกิวโอเมก้าเองเลยครับแล้วตอนนี้ขยับเข้ามาแล้วครับเรียบร้อย damage เข้าแล้วครับ damage Knight ตอนนี้เข้าแล้วตอนนี้พยายามที่จะเก็บงานอยู่ครับพยายามเก็บงานอยู่เสาเราโอ้โหเสาเราแรงมาก โอเมก้าเหมือนจะละลายครับ เพื่อนบอกว่า Knight เดินทะลุเข้าไปข้างหลังเลยเพราะว่าด้านหน้าตายหมดแล้วครับ หมดแล้วข้างหลังเข้าไป Holy Cross โอ้โหกี่ตัวนั่นอ่ะ <laughs> เรียบร้อยครับคุณไวท์แบร์ก็ร่วมเข้าไป แจมมันด้วยนะ เดินกระชากมาครับ โนอากับทอย รวยควงรวยควงแลมโบ้โดนโบธรรมชาติไปยังไงยืนจี้มาอันโทไดโดนอยู่ นายหัวจุดๆตอนนี้โดนอยู่ไล่มาไล่โบมาไล่โบมาเพื่อนบอกว่าขยับมาข้างหลังขยับมาข้างหลัง ขยับมาข้างหลังตอนนี้ตัวหลังเหมือนจะวิ่งหน่อยแล้วครับด้านหน้าไนท์ตายหมดแล้วครับ ขยับเข้ามาโอ้โหเข้ามาโบในโซนตึงตึง ตึงตึงเลือดผมไม่ลดเลย โอ้เลือดไม่ลดเลยทุกคน บูลินบูลินบูลิน นี่ครับบูลินเล่นวิสาดอยู่ใส่หมวกนะครับ ใส่หมวกนักเวทอยู่ โอ้โหเลือดไม่ลดเลย <laughs> คุณดูเลือดผมดิ วันไหนตายวะวาดัต โอ้โหไม่มีทางตายอ่ะไหนอ่ะ โคตรมัน โบกลางดงไปเลยครับ ดูเลือดผมดิ <laughs> เต็มตลอดเลย มันเลือดไม่ลดเลยครับไหนอ่ะ โอ้ my god ละลายครับอีลิท โอ้เพื่อนบอกว่าพอก่อนนะ เพื่อนบอกพอก่อนแต่เรายังอยากเล่นอ่ะ โอเมก้าวิ่งเข้ามาจี้เราแล้ว <laughs> ที่ติด curse ชิบหายเลยวะ ตอนนี้เราเอาโอเมก้าก่อนดีกว่าวะ โอเมก้าอยู่กันเป็นก้อนเลยครับ เดินไม่ได้เลยแม่งเอ้ย บ้าไปแล้วติด curse ติด curse เพื่อนบอกโบเสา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 เล่นตามเพื่อนก่อนเล่นตามเพื่อนก่อนโบเสาอยู่โบเสาอยู่ โบเสาอยู่โบเสาอยู่ เฮ้ยแป๊บนึง ผมเข้าผิดป่ะวะ land ชน land land ชน land land ชน land แล้ว นี่เดินทะลุไอ้นี่เลยนะเสาโบเลยนะเนี่ย เดินทะลุเสาโบไปเลยเนี่ย โบแล้วโบแล้วโบสวนต้องโบสวนหน่อยโบสวนหน่อยมาโบโลมาโบโลมาโบโล มาโบโล โบอยู่โบอยู่โบอยู่ คือนี่ยืนข้างๆกับเนี่ยยืนข้างๆกับอีลิทเลยเนี่ยยืนโบเป็นเพื่อนเลยดูดิ สบายเลยเนี่ยเลเวลยังไม่99เลยเนี่ยดูดิยืนเป็นเพื่อนเลยอ่ะเป็นเพื่อนกิว เอาเรื่องว่ะดูดิ เฮ้ยเดวแล้ววะ เดววันดัตใหญ่เลยวะ อะไรวะสแลชอะไรวะ NT ป่ะ เข้าครับ3 2โบนาวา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  โบนาวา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 โบสวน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 ได้อยู่โบสวนได้อยู่ เสื้อแตกเสื้อแตกเสื้อแตก ได้อยู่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  โอ้ย damage แรงอยู่ โอ้ย damage แรงมากครับ